If you love me, I'll be waiting at home. But if you don't, don't lead me on. If you want me, tell me. I need to know. But if you love me, don't let me go. Well, I'm just a simple man, I'm really no mystery. What you see is just what I am. I make my way in the world and I can make it alone. But if you love me, don't let me go. 'Cause there's a whole lot of men right here with a whole lot of love to share. My mom and daddy raised me right. Tip your hat, son, and be polite. There's someone for everyone. We need to have some faith. Well, God has a plan, so let him do his thing. But if you go again this time, take your memories out of my mind and just walk away. Well, I need you, girl, but that ain't fair to me. One-sided love always feels alone. Forgive my tears, I'm sorry, I'm just feeling low. But if you love me, don't let me go. 'Cause there's a whole lot of men right here with a whole lot of love to share. My mom and daddy raised me right. Tip your hat, son, and be polite. There's someone for everyone. We need to have some faith.
Well, God has a plan. Let him do his thing. If you're leaving me, then I wish you the best. I hope you find what you're looking for. One last kiss goodbye, and you need to know. If you love me, don't let me go.
สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับเมนูข้าวผัดไก่ผลไม้แก้วมังกรมาได้ค่ะเด้อแซ่บๆแล้วกัน ก่อนอื่นยายเพ็ญอยากกราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเสมอมาเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายเพ็ญเด้อค่ะยายเพ็ญจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ข้าวผัดไก่ค่ะทุกคน กระทะหนึ่ง กินสี่ชีวิต ยายเพ็ญก็ ตักถ้วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะถ้วยหน่อยหนึ่งค่ะทุกคน ขออนุญาตกินไปคุยไปเนาะค่ะ ข้าวผัดไก่ แซ่บค่ะทุกคน ฝีมือยายเพ็ญ หยอกเจ้าของ <laughs> ใส่แครอท ใส่ ผักคะน้าเนาะค่ะ ใส่ถั่วฝักยาว หน่อยหนึ่ง ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนนะคะเด้อที่ติดตามจะให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ว่าจะอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะค่ะ ปกติ ข้าวผัดไก่อะ ยายเพ็ญก็ บ่ค่อยได้ผัดหรอกค่ะ ส่วนมากยายเพ็ญจะผัด ใส่กุ้งเนาะค่ะกุ้งหมู ค่ะ พริกน้ำปลา ช่วงนี้โรคภัยระบาดเนาะค่ะ ไปไสมาไสก็ระมัดระวังเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อค่ะ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะค่ะ ช่วงนี้ยายเพ็ญก็ลุ้นๆกับชีวิตยายเพ็ญคือกันล่ะค่ะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ โรคระบาด เฮ็ดให้หลายๆครอบครัวเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะครอบครัวยายเพ็ญก็คือกันล่ะค่ะ รอคำตอบ จาก สามีคือกันล่ะค่ะทุกคน <laughs> สรุปแล้วสิได้มาบ่ ข้าวผัดแม่ยายเพ็ญชมว่าแซ่บว่าซั่น บ่มากับปลูกผักปลูกมีกินไป ใช้ชีวิตแบบ บ้านๆเฮานี่ล่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะ ยายเพ็ญ คิดไปคิดไปแล้วค่ะเนาะ เกือบสิบ่ได้เฮ็ดคลิปแล้วค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดก็ คิดฮอดคิดถึงแล้วค่ะ พอได้เว้าได้คุย แฮงมีแต่แนวสิคิดอยู่ <laughs> ทุกคน ข้าวผัดยายเพ็ญสิหมด แม่ย่าให้ลูกชายมาแต่ว่า บ่แม่นว่าให้มาในเวลานี้ ค่ะทุกคน แซ่บค่ะทุกคน หมดจานเลยค่ะ <laughs> ฝีมือ ฝีมือ สิว่าย่องเจ้าของเนาะค่ะนี่ <laughs> ยายเพ็ญเผ็ด พริกขี้หนู ช่วงนี้แก้วมังกร ถูกค่ะทุกคน ยายเพ็ญได้มา6 กิโล100ค่ะหวานดี กินอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อคลิปนี้คุยหน่อย <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ นี่เป็นไง คิดว่าสิบ่เฮ็ดคลิปล่ะค่ะเพราะว่า จิตใจก็บ่อยู่กับเนื้อกับตัวนำเนาะค่ะช่วงนี้ คิดหลายอยู่ค่ะ แต่ก็ ถ้าบ่ได้เว้าได้คุยหลายมันก็ฟุ้งซ่านเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาทักทายกับพี่กับน้องเนี่ยค่ะ กับเมนูข้าวผัดกระทะหนึ่ง ยายเพ็ญกินหมดถ้วยน้อยหนึ่ง <laughs> ผลไม้แก้วมังกร หวานค่ะทุกคน คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย